สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับตัวตะเกียง Coleman รุ่น สองแปดห้า เอ Dual Fuel นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวกล่าวก่อน ตะเกียงตัวนี้ที่ผมได้มาเป็นมือสองนะครับ เพราะสมัยนี้หายากมากเลย Dual Fuel ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ราคานี่ก็มีการอัพขึ้นทุกปีนะครับ แต่โชคดีตัวนี้ผมได้มาราคา อ่า เท่าทุนเลย ราคาอนุเคราะห์เลยจากผู้ขายนะครับผม ราคาเดิมนะครับ ก็คือตะเกียงพร้อมเคสนะฮะ ในราคา สี่พันสามร้อย บาทนะครับผม อ่ะ มาดูกัน Dual Fuel คืออะไร Dual Fuel นะครับผมก็คือตัวตะเกียงสามารถใช้เชื้อเพลิงได้ สอง แบบนะครับ แบบแรกนะครับผมก็คือเบนซินขาว ก็คือที่เรารู้กันตะเกียง Coleman ทั่วไปที่เราใช้กันก็คือใช้เบนซินขาวอยู่แล้วในการเติมนะครับ ก็คือหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์แคมปิ้งทั่วไป ส่วนแบบที่สอง น้ำมันเชื้อเพลิงแบบที่สองก็คือแบบเบนซินนะครับ เบนซินตัวนี้ก็คือเบนซินที่เราใช้ในการเติมรถนี่แหละ แต่ว่าต้องบอกก่อน เบนซิน เก้าสิบห้า เบนซิน เก้าสิบเอ็ด หรือ อี ยี่สิบ พวกนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ก็คือถ้าแนะนำว่าจะต้องใช้จริงๆก็ให้ใช้เป็นเบนซินเพียวนะครับผม อ่า เรื่องสเปคนะครับ ผู้ผลิตได้ระบุไว้ที่ความสว่างอยู่ที่ เจ็ดร้อย ลูเมนนะฮะ เจ็ดร้อย ลูเมนนี่สว่างขนาดไหน ข้างกล่องเขาเขียนไว้นะครับ ก็คือ อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบหก เมตรนะฮะ หรือ หรือดูเป็นรัศมีก็ได้ รัศมีก็คือ แปด เมตรนะครับ คือความสว่าง อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นความสว่างตรงนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าเราเร่งสุดนะครับผม คือสว่างสูงสุดนะครับ อ่า น้ำมันที่เราเติมตะเกียงนะครับ ก็คือ หนึ่ง ถังนะครับผม ถ้าเกิดเราเปิดความแรงสูงสุดหรือสว่างสูงสุดเนี่ย อ่า ระยะเวลาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราหรี่ลงมานะครับผม หรี่มาหน่อยนึงนะครับ ผู้ผลิตเคลมว่าอยู่ได้ถึง สิบสามจุดห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผม ก็คือสบายเลย อยู่ได้ทั้งคืนนะครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ หลังจากที่มีการแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีตะเกียง แล้วก็ตัวเคสพลาสติกอยู่ในกล่อง เดี๋ยวมาดูตะเกียงกันก่อนนะครับ ตัวตะเกียงส่วนประกอบก็จะมีน็อตนะครับ น็อตล็อกฝา แล้วก็ฝา แล้วก็โป๊ะตะเกียงนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดู ถอดน็อตออกมาก่อนนะครับผม แล้วก็จะสามารถยกฝาได้ แล้วก็เอาโป๊ะออกมา โป๊ะนี่ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นแก้ว อาจจะแตกได้ง่ายนะครับ ต้องระวังนิดนึงตอนถอด อันนี้ราคาแพงด้วยนะครับ โป๊ะของ Coleman ระวังนิดนึง อ่า ต้องบอกก่อนอันนี้ อ่า เป็นของที่ผ่านการใช้แล้วจากผมนะครับ อ่า ตัวไส้นะครับ ไส้ตะเกียง ตัวนี้นะครับผม อ่า หลังจากที่มีการเอาไปใช้งานหรือเผาแล้วนะครับ ห้ามจับนะครับ ถ้าเกิดจับแล้วเนี่ย เดี๋ยวไส้มันจะแตกนะครับ ไส้เนี่ยนะครับผม มันจะมีสารใยหิน แล้วก็พวกทอเรียม ซึ่งมีความอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ และก็ผิวหนังของเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นอย่าจับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เกิดจับจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะแตก เห็นไหมครับ ถ้าโดนแล้วก็จะแตก อย่างนี้เลยนะครับ จะยุ่ยอย่างนี้ อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม อันนี้ผมลองทำให้ดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมมาใส่ไส้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ผมขอย้ำนะครับ อันตรายนะครับ ไม่ควรจะเอาไส้ตะเกียงนะครับที่ใช้แล้วนะครับ มาบี้อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีใย แล้วก็จะมีพวก particle พวกฝุ่นละอองปลิวเต็มไปหมดเลย อันตรายต่อปอดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรทำนะครับ เวลาเปลี่ยนไส้ที่ดีที่สุด ก็ควรจะรีบถอด ถอดให้มันเบาที่สุดแล้วก็เอาออกไปเลย ไม่ควรจะมาบี้อย่างผมนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูแล้วนะครับไส้ตะเกียงของ Coleman นะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับ ถ้าเกิดตรงรุ่นเนี่ย สองแปดห้า เอ เนี่ย เขาจะเรียกว่าเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่พอดีผมได้ไส้มาจาก อ่า Lazada นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าขอบเขียว ก็ถ้าเทียบเท่ากับเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ของ Coleman ก็คือเรียกว่าขนาด สามร้อย ซี พี นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ลักษณะก็จะเป็นถุงแบบนี้นะครับ วิธีการใส่ก็สังเกตตรงนี้มันจะมีคล้ายๆเป็นข้ออยู่นะครับผม ก็คือเอาไส้ตะเกียงนะครับ มาหุ้มข้อตรงนี้เลย แล้วก็มัดเข้าไปตามแบบถุงแกงเลยแบบปกติเลยครับผม มัดธรรมดานี่แหละ บ้านๆไม่มีอะไร ลองลองดูทรง โอเค ให้เชือกเราอยู่ตามข้อนะครับ ไม่ให้มันไหลไปข้างนอก ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทำการ ตัดเชือกนะครับ ที่เรามัดให้เรียบร้อย ให้เป็นระเบียบ เดี๋ยวเราจะเอาไส้ตะเกียงนะครับ ที่เราติดเสร็จแล้วนะครับ เอาไปเผานะครับผม ในขั้นตอนการเผาเนี่ย ผมจะใช้น้ำมัน ของตัวตะเกียงนะครับ ช่วยในการเผาไส้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมความพร้อมก่อน ก่อนการเผาไส้ นะครับ ในการเตรียมผมจะต้องเติมน้ำมันตรงนี้ก่อน เราเติมน้ำมันทางช่องนี้นะครับ ทางรูนี้ ซึ่งผมได้ทำการเติมน้ำมันไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ สอง ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่ง ตัวเปิดตะเกียงนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งออฟนะครับ บิดให้อยู่ในตำแหน่งออฟ แล้วก็สามนะครับ ทำการ แยกเพื่อเติมอากาศเข้าไป นะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการแยกนะครับ ให้หมุนไปทางซ้ายนะครับผม เป็นด้าน Open ของเขานะครับ แล้วก็ดึงคันคันชักออกมานะครับ แล้วก็ทำการ แยกลงไป มันจะเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีรูนะครับผม ให้เอานิ้วปิดตรงรูนี้ไว้นะครับ ในขณะที่แยก แยกไปจนกว่าจะตึงมือนะครับ หลังจากที่เราทำการแยกนะครับ จนตึงมือนะฮะ ให้เลื่อนก้านสูบกลับเข้าที่ แล้วก็บิดไปทางขวานะครับ คือด้าน close หรือ lock นะครับผม ผมลืมบอกอีกทริคหนึ่งไปนะครับ ก็คือในขณะที่เราทำการแยกเนี่ย ถ้า ตะเกียงของเพื่อนเนี่ยไม่ใช่โต๊ะไม้แบบผมนะครับ แนะนำให้เอาตัว ฐานฐานรองของเคสนะครับผม เอามาลองตะเกียงด้วย จะเป็นการรักษาตะเกียง ที่ดีนะครับตัวตะเกียงจะได้ไม่ขูดกับพื้นจะเป็นรอยนะครับผม ก่อนการเผาไส้ตะเกียงทุกครั้งนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ ให้เราอยู่ใต้ลมนะครับผม เพราะว่าควันของการเผาไหม้ไส้ตะเกียงเนี่ยอันตรายมาก มันมีใยหินนะครับผม ก็อันนี้ระวังกันด้วยนะครับผม ห้ามสูดดมเด็ดขาดนะครับ อันตรายมากครับ ก็ปล่อยให้มันไหม้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด น้ำมันช่วยด้วย นะครับ ให้มันไหม้ไวๆขึ้น ไส้ ไส้ตะเกียงนะครับ ตอนที่กำลังเผาไหม้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนที่ขณะเผาไหม้อะมันจะมีเป็นสีดำ นะครับผม แล้วเราก็ปล่อยให้มันไหม้ไปสักพักหนึ่งเรื่อยๆนะครับ จากสีดำนะครับ ก็จะกลับมาเป็นสีขาว จนหมดอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็คือสภาวะตอนนี้นะครับผมก็คือ สามารถพร้อมนำไปใช้งานได้แล้วครับผม ก็ให้เราทำการ เปิดไฟแช็กก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยๆเปิด เปิดน้ำมัน เรียบร้อยครับผม สามารถนำไปใช้งานแล้วก็ใส่โป๊ะได้เลยครับผม มีอีกเรื่องนึงนะครับเพื่อนๆที่ผมอยากจะบอกนะครับผม มีหลายๆคนนะครับจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของตะเกียงน้ำมันนะครับอย่างที่เราเคยดูตามในหนังนะครับผมก็คือว่าถ้าตะเกียงล้มหรือว่าตะเกียงหล่นเนี่ยโป๊ะมันก็จะแตกแล้วก็มีการระเบิดนะครับผม ผมอยากจะบอกว่าตะเกียงน้ำมันรุ่นใหม่มันเป็นระบบปิดนะครับผมเพราะฉะนั้นต่อให้เราคว่ำ คว่ำตะเกียงนะครับผม ก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการระเบิดหรือว่า เพลิงไหม้อย่างแน่นอนครับปลอดภัยครับผม ผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับเกี่ยวกับอายุของไส้ตะเกียงนะครับผมก็ถ้าเกิดไส้ตะเกียงเนี่ยไม่ได้รับการกระทบกระเทือนหรือไปโดนสัมผัสนะครับก็จะอยู่ได้นานนะครับเป็นปีๆนะครับผม ก็อยู่ที่การใช้งานและการเก็บรักษาของเราด้วยนะครับผม ตะเกียงน้ำมันนะครับเพื่อนๆนอกจากจะให้แสงสว่างกับพวกเราได้แล้วนะครับก็ยังให้ความอบอุ่นนะครับผม ในช่วงหน้าหนาวเวลาที่เราไปกางเต็นท์หรือตั้งแคมป์นะครับผม จากประสบการณ์ผมนะครับ ตะเกียงน้ำมันก็ดีหรือตะเกียงที่เป็น แอล อี ดี ก็ดีนะครับความสว่างนะครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับผม แอล อี ดี เนี่ยจะว่าไปแล้วนี่ก็ถูกกว่า แล้วก็การบำรุงรักษาพวกนี้ก็ง่ายกว่านะครับ แตกต่างกับตะเกียงน้ำมันนะครับ ซึ่งอ นอกจากพกตะเกียงไปแล้ว ก็จะต้องเตรียมเชื้อเพลิง นะครับ เตรียมไส้ไปด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ขึ้นอยู่แล้วแต่สไตล์นะครับผม อย่างคนที่ชอบ ตะเกียง แอล อี ดี เนี่ยก็แน่นอนสะดวกสบายนะครับ ง่ายดาย แต่ถ้าเกิดคนที่ เล่นตะเกียงน้ำมันนะครับ เนื่องจากว่าตะเกียงน้ำมันเนี่ยในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ มันมีความคลาสสิกในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ในแต่ละรุ่นในแต่ละปีที่เขาผลิตนะครับผมก็จะมีเรื่องราว มากมายอยู่ในตัวตะเกียง ก็แล้วแต่เพื่อนๆ อาจจะตัดสินใจกันดู
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ผมลืมบอก กรณีที่ไม่ได้ใช้ตะเกียงในระยะเวลานานๆนะครับ เพื่อเป็นการรักษายางของชุดลูกปั๊มนะครับ ให้เพื่อนๆมาคลาย ฝาถังนะครับ เพื่อลดแรงดันลมในระบบนะครับผม ด้วยนะครับ
สำหรับผมวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ